แล้วเราก็ถึงจังหวัดน่านแล้วนะคะ หลังจากลงเครื่องนะคะ แล้วนั่งรถมาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ก็จะอยู่ที่วัดมิ่งเมืองนะคะ เป็นศาลหลักเมืองนะคะ ก็มากราบเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะคะ นี่ก็จะมี ผ้าพันแล้วก็เทียน4เล่มนะคะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ หลังจากที่เราไหว้ศาลหลักเมืองกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะไปไหนกันต่อเนี่ย ไปดูเลย มีข้าวแกงเต็มไปหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้แล้ว แล้วเราก็กำลังจะขึ้นดอย ดอยนั้นคือบ่อเกลือนะคะ อำเภอบ่อเกลือ ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปคาเฟ่แล้วก็ไปดูวิวกัน มันจะเป็นยังไง ตอนนี้2 ชั่วโมงค่ะในการขึ้นดอยก็ของีบแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็มาอยู่บนดอยกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราแวะร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า The View กิ่วม่วงนะคะ น่ารักมากเลย แล้วคือแบบวิวแบบ สุดมากอะ่ะ เดี๋ยว snap ให้ดู ถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดชมวิวของจังหวัดน่านนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าถนนหมายเลข3ค่ะ เห็นไหมอะว่าเป็นเลข3 ฟับ ฟับฟับ นี่นะคะอ่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอุทยานแห่งชาติดอยภูคาแล้วนะคะ ฝนตกอ่ะให้ดู คือหมอกลงเต็มไปหมดเลย นี่ แต่ตอนนี้ตากฝนไทยอยู่ ก็คงได้เห็นทางก่อนขึ้นแล้วนะคะ ก็สวยมากบรรยากาศคือดีสุด นี่นะคะ คือหน้าตาของข้าวโพดเทียนนะคะ อันเล็กๆ อันเล็กมาก รสชาติเป็นไงไม่รู้ มันอ่ะ อร่อยนะ เย้ หลังจากที่เราเดินทางขึ้นดอยนะคะ แล้วตอนนี้ลงมาจากดอยแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ทานข้าวกันที่หมู่บ้านไทยลื้อค่ะ นี่ เป็นหมู่บ้านเกี่ยวกับผ้าทอ ผ้ามัดย้อมเครื่องเงิน มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ มีการทอผ้าด้วย สวยมากๆเลยค่ะ เป็นผ้าไหมนะคะ ทอจาก คุณป้าคุณย่าคุณยายนะคะ สวยจริงๆค่ะ ไปดูนี่กัน นี่นะคะ จากภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ มีผ้าไทย เอาไว้ใส่ไปวัดจ้า รู้ไหมเท่าไหร่ 60 บาท ถูกมาก น่าจะไม่ได้แค่สีเดียวหลายสี สีอะไรอีกดี ห้องพักของเราวันนี้นะคะ น่ารักมากเลย เย้ และนี่นะคะ กิ๊กก็อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินนะคะ หรือว่าถนนคนเดินจังหวัดน่านนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ คนก็จะเยอะมาก แล้วก็ร้านอาหารก็เยอะมาก แต่ทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง แขกรับเชิญสุดพิเศษ แต่งตัวมาเพื่อการชนี้มาเดินตลาดคนเดิน ตลาดนัดคนเดินถนนคนเดิน นี่นะคะ เราก็เสร็จภารกิจแล้วค่ะ ซื้อของทั้งหมดนี่ ไม่เกิน 500 บาทจะเอากลับไปกินที่โรงแรมค่ะ และแล้วเราก็มาถึงบ้านป้านิ่มแล้วนะคะ บัวลอยป้านิ่มค่ะ แล้วก็ขนมหวานนะคะ ใครมาเมืองน่านเนี่ยก็จะต้องมากินขนมหวานที่นี่นะคะ เข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไร นี่นะคะป้านิ่มค่ะ มาทำให้เรากิน เอาบัวลอยค่ะ
เอาใส่ไข่ไม่ใส่ไข่
ใส่ไข่ค่ะ
อร่อยจริงค่ะ
Good morning ค่ะทุกคน เช้าวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่น่านค่ะ เราตื่นเช้าแล้วเนี่ย เราจะไปที่ไหนกันต่อเนี่ย ไปดูกันเลย เที่ยวสุดเท่เสน่ห์ล้านนานะคะ เราอยู่กันที่วัดพระธาตุเขาน้อยจังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแล้วก็มาไหว้พระขอพรกันค่ะ พระธาตุแช่แห้งนะคะ และนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะพระธาตุกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น่ารัก
วันนี้เอาฮาตลอดอะ เอาฮาตลอด
ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เอาหาไม่รู้เรื่อง แต่ก่อนอื่นเกี่ยวให้ได้ก่อน ได้แล้วอันนี้ได้แน่นอน สีแห่งความรัก ขอให้ ทุกคนที่ดูอยู่นะคะ มีความสุขเหมือนที่กิ๊กมีความสุข ขอให้มีความสุข ค่ะ หายากนะคะ หรือพระวิหารพระนอนนะคะ จะเข้าไปดูนะคะ ที่วัดพระธาตุช่อแห้งนะคะ เอ๊ะ พระธาตุแช่แห้งแห้งพระธาตุช่อแห้งแห้งพระธาตุแช่แห้งถูกแล้ว องค์ใหญ่มาก แล้วตอนนี้นะคะเราก็ไหว้พระกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ ไปดูเลยครับ นี่นะคะ ก็ต้องมากินอาหารเหนือกันหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะขันโตกนะคะ ออเดิร์ฟเมือง อันนี้ยำไส้อั่วชะอมไข่ แล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะแกงแคไก่นะคะ อุ้ย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดภูมินทร์ค่ะ วัดนี้มีอะไรบ้างดูจากนี่แล้ว คือแบบเราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะว่าเมืองน่านจะมีรูปอะไรแบบนี้สองคนกระซิบกันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ
นี่นะคะรูปภาพที่กิ๊กบอกไว้นะคะ คือรูปภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ของที่วัดนี้ก็คือกระซิบรักบรรลือโลกนี่ก็คือเป็นภาพแบบของไทยลื้อนะคะ
แล้ววันนี้กิ๊กก็ได้พามาท่องเที่ยวเมืองน่านกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นดอยหรือว่าพาไปวัดนะคะ ก็ให้เป็นแบบตัวอย่างในการมาท่องเที่ยวเมืองน่านนะคะ ไว้คลิปหน้าเนี่ยจะไปไหน เจอกันใหม่นะคะ